และตัวพลเอกประยุทธ์เองค่ะจะรับผิดชอบต่อเรื่องนี้อย่างไร ช่วยตอบมาให้ชัดๆหน่อยค่ะถ้าหลังการอภิปรายจบค่ะพลเอกประยุทธ์ลุกขึ้นมาตอบโต้อีกว่าท่านไม่ได้ทำผิดเพราะได้ทำไปเพื่อแก้ปัญหาที่รัฐบาลผ่านๆมาทำเอาไว้และการใช้มาตรา สี่สิบสี่ สามารถแก้ปัญหาสุขภาพและสิ่งแวดล้อมได้จริงดิฉันขอท้าให้ท่านไปแถลงข่าววันพรุ่งนี้เลยค่ะว่าการใช้มาตรา สี่สิบสี่ ปิดเหมืองทองคำเป็นผลงานของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาดิฉันถามถึงการชดใช้ค่าเสียหายเหมืองทองคาราพลเอกประยุทธ์อย่าตอบว่าชดใช้หนี้จำนำข้าวเหมือนคราวที่แล้วอีกนะคะถามอะไรรัฐบาลนี้ก็มักจะอ้างแต่จำนำข้าวค่ะจนดิฉันเริ่มสงสัยว่าถ้าประเทศนี้ไม่มีรัฐบาลที่แล้วไม่มีโครงการจำนำข้าวคนที่เสียหายที่สุดน่าจะเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเพราะไม่มีอะไรใช้ในการอ้างตอบคำถามสภาค่ะดังนั้นดิฉันไม่อยากฟังคำตอบแบบนี้ประชาชนทั้งประเทศไม่อยากฟังท่านตอบแบบนี้วันนี้เราอยากฟังความจริงว่าเมื่อไหร่ประเทศไทยจะรอดพ้นจากสถานการณ์การตกอยู่เป็นตัวประกันเป็นลูกไก่ในกำมือของบริษัทต่างชาติแบบนี้สักทีค่ะดังนั้นเหมืองทองคาราไม่ใช่เรื่องเก่านะคะแต่เป็นเรื่องเดิมที่ไม่มีการแก้ปัญหาความเสียหายยังมากขึ้นเพิ่มขึ้นตลอดเวลาไม่มีที่สิ้นสุดพลเอกประยุทธ์ค่ะไม่ต้องมาท้าให้ท่านอดีตนายกคนเก่งกลับประเทศมาให้ได้ดิฉันจะบอกพลเอกประยุทธ์ตรงนี้ค่ะว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นตลอดแปดปีที่ประยุทธ์ได้ปู้ยี่ปู้ยำประเทศเอาไว้ตอนนี้จะเอาใครกลับมาสักคนค่ะก็ต้องใช้เวลาในการแก้ไขปัญหาเพราะท่านทำไว้เสียหายมากแต่ถ้าวันนี้สภาผู้แทนราษฎรได้ช่วยกันโหวตเอาพลเอกประยุทธ์ออกไปประเทศนี้จะเริ่มดีขึ้นทันทีค่ะท่านประธานที่เคารพดิฉันสันนิษฐานว่าพลเอกประยุทธ์อยู่มาแปดปีแต่ยังขออยู่ต่ออีกสี่ปีและจะขออยู่ต่อเรื่อยๆเพราะต้องการชำระสะสางปกปิดหรือทำให้เพื่อเรื่องเหมืองทองอัคราได้สมประโยชน์กับอีกฝ่ายหนึ่งเพื่อให้ตนเองพ้นจากความผิดใช่หรือไม่ซึ่งดิฉันเรียนว่าไม่มีวันที่พลเอกประยุทธ์จะพ้นจากความผิดเพราะความผิดสำเร็จแล้วค่ะและอย่าคิดว่ามาตรา สี่สิบสี่ จะคุ้มครองท่านเพราะในคำสั่งยังบอกว่าการใช้มาตรา สี่สิบสี่ นั้นต้องสุจริตดิฉันมั่นใจว่าหากกฎหมายเป็นกฎหมายบ้านเมืองมีขื่อมีแปด้วยพยานหลักฐานที่ดิฉันมีดิฉันเชื่อว่าในอนาคตค่ะจะมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงกรณีการออกคำสั่งที่ เจ็ดสิบสองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตามมาตรา สี่สิบสี่ ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและเชื่อว่าด้วยพยานหลักฐานที่ดิฉันจะยื่นต่อปปช.เพื่อฟ้องเอาผิดจากพลเอกประยุทธ์หลังจบการอภิปรายในวันนี้จะสามารถทำให้พลเอกประยุทธ์ย้ายจากบ้านหลวงที่อยู่ในค่ายทหารไปอยู่บ้านหลวงหลังใหม่ไฟไฟฟรีน้ำฟรีข้าวฟรีที่เรียกว่าเรือนจำได้ค่ะ